สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tech by True Digital Podcast Unleash Possibilities Together.
วันนี้เสนอตอน AutoTech เมื่อเทคโนโลยีทำหน้าที่เป็นคนขับสำรอง พัฒนาการทางเทคโนโลยีและนวัตกรรมกับอุตสาหกรรมยานยนต์นั้นอยู่คู่กันมาโดยตลอดค่ะ มีหลากหลายเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เกิดขึ้น เพื่อพัฒนายานยนต์ให้ก้าวไกลไปมากกว่าแค่การเป็นพาหนะ เพื่ออำนวยความสะดวกในการขนส่งคนและสิ่งของไปยังจุดหมาย ตลาดยานยนต์สมัยใหม่จึงเป็นไปเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่ และเพื่อเป็นทางเลือกให้กับโลกและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน Tech by True Digital ในตอนนี้จะพาไปทำความรู้จักตัวอย่างของเทคโนโลยีและนวัตกรรมของอุตสาหกรรมยานยนต์ที่ออกแบบมาเพื่อผู้ขับขี่และโลกใบนี้อย่างแท้จริง เริ่มกันที่รถยนต์ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าหรือ ElectricVehicle ค่ะ รถยนต์ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าหรือรถยนต์ EV คือรถยนต์ที่ใช้นวัตกรรมขับเคลื่อนด้วยแรงบิดของมอเตอร์ไฟฟ้าแทนการใช้เครื่องยนต์ที่มีการเผาไหม้แบบสันดาป โดยรถยนต์ EV จะใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จได้อย่างสม่ำเสมอ หรืออุปกรณ์กักเก็บพลังงานไฟฟ้าในรูปแบบอื่นๆ แทนการใช้น้ำมันหรือพลังงานอื่นๆ และเพราะไม่ต้องใช้การจุดระเบิดเผาไหม้ในการขับเคลื่อน ทำให้เครื่องยนต์เงียบ และไม่มีไอเสียจากการเผาผลาญพลังงาน จึงไม่สร้างมลภาวะให้แก่โลกและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สำหรับเมืองไทยรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าถูกพูดถึงมากขึ้นในระยะหลังมานี้นะคะ โดยเฉพาะรถยนต์พลังงานไฟฟ้าแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือรถยนต์ EV หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราคุ้นเคยกับรถยนต์ไฟฟ้าแบบไฮบริด หรือรถยนต์ที่มีการทำงานแบบผสม โดยใช้ทั้งน้ำมันและพลังงานไฟฟ้าในการขับเคลื่อน หรือรถยนต์ไฟฟ้าแบบ Plug-in Hybrid หรือรถยนต์แบบไฮบริดนี่เองค่ะ แต่ว่าสามารถเสียบปลั๊กชาร์จไฟได้จากภายนอกได้มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว รถยนต์ไฟฟ้า EV จึงมีบทบาทมากขึ้นในแง่ของการเป็นทางเลือกของผู้บริโภค ผู้ผลิตรถยนต์หลายค่ายทยอยเปิดตัวรถยนต์ EV มากขึ้น บางแบรนด์ถึงกับประกาศนะคะว่าจะมีรถยนต์ไฟฟ้าในทุกประเภทของรถยนต์ที่ตนผลิต เมื่อการแข่งขันของค่ายรถยนต์สูงขึ้น ต้นทุนการผลิตจึงต่ำลง ราคารถยนต์ไฟฟ้าที่เคยสูงในอดีตจึงถูกลงและเอื้อมถึงได้ ประกอบกับเริ่มมีการทำระบบนิเวศของรถยนต์ไฟฟ้า เช่นสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ากระจายอยู่ทั่วประเทศ ในขณะที่รัฐบาลไทยก็เริ่มส่งสัญญาณในการส่งเสริมการใช้รถยนต์ไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นการตั้งเป้าหมายที่จะมีรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งจุดสอง ล้านคันภายในปี สองพันสามสิบหก หรือการลดภาษีนำเข้าและตั้งกองทุนพิเศษ เพื่อช่วยอุดหนุนราคารถ EV อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาเต็ม ในขณะเดียวกันก็มีผลการศึกษาอุตสาหกรรมยานยนต์ของ พี ดับเบิลยู ซี บริษัทตรวจสอบบัญชีและที่ปรึกษาระดับโลก ที่คาดการณ์กันว่าภายในปี สองพันสามสิบ ยอดขายรถยนต์ใหม่ในยุโรปกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นรถยนต์ EV ในขณะที่สัดส่วนรถใหม่ในตลาดที่เหลือนั้นจะเป็นรถยนต์แบบไฮบริด นี่จึงเป็นคำตอบนะคะว่า รถยนต์พลังงานไฟฟ้าไม่ใช่แค่เทรนด์ แต่ก้าวไปสู่การเป็นอนาคตของอุตสาหกรรมยานยนต์ค่ะ เทคโนโลยีถัดมาคือเทคโนโลยียานยนต์ไร้คนขับหรือ Autonomous Vehicle คือรถยนต์ที่สามารถขับเคลื่อนด้วยตัวเองโดยไม่ต้องอาศัยคนควบคุม โดยสมาคมวิศวกรรมยานยนต์นานาชาติได้จัดระดับความสามารถของยานยนต์ไร้คนขับไว้ หก ระดับด้วยกันค่ะ โดยในระดับ ศูนย์ถึงสอง ที่พบได้ในระบบอัตโนมัติของ Tesla และระบบ Cadillac Cruise ของ จี เอ็ม นั้น ยังเป็นระบบที่ต้องมีมนุษย์ควบคุมอยู่ภายในรถยนต์ และระดับ สามถึงห้า หรือ Full Automation เป็นรถยนต์ที่สามารถขับเคลื่อนบนท้องถนนได้เองในทุกสภาวะ และมีประสิทธิภาพในการขับเคลื่อนเหมือนมนุษย์ทุกประการ เราจะเห็นตัวอย่างได้จากในโตเกียวโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะคะ ที่มีการนำยานยนต์ไร้คนขับเข้ามาใช้อำนวยความสะดวกในการจัดงาน ได้แก่ยานยนต์ไร้คนขับระดับ สาม หรือ Conditional Automation ที่ไม่ต้องใช้มนุษย์ในการควบคุม ยกเว้นสถานการณ์ฉุกเฉิน ซึ่งมีให้เห็นในรถบัสบริการรับส่งผู้โดยสารภายในสนามบินของสายการบิน All Nippon Airways และยานยนต์ไร้คนขับระดับ สี่ หรือ High Automation ที่สามารถแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินบนเส้นทางที่กำหนดได้ ซึ่งใช้งานในรถบริการระหว่างสนามบินกับสนามแข่งขันกีฬาและรถ e-Pallet รับส่งนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ภายในหมู่บ้านนักกีฬาเป็นต้นค่ะ เทคโนโลยียานยนต์ไร้คนขับประกอบไปด้วยเทคโนโลยี สี่ ส่วนนะคะ ที่เปรียบเสมือนอวัยวะในร่างกายมนุษย์ ส่วนแรกคือ Computer Vision เพื่อเป็นหูเป็นตาให้กับรถยนต์ ตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมเมื่อรถถูกขับเคลื่อนแบบอัตโนมัติ อย่างที่สองคือ Deep Learning เปรียบเสมือนสมองที่ทำให้ระบบของยานยนต์อัตโนมัติ ตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง เป็นการประมวลผลที่รับข้อมูลมาจาก Computer Vision อีกทอดหนึ่ง อย่างที่สามคือ Robotic เปรียบเสมือนเส้นประสาทที่เชื่อมต่อระบบประมวลผลส่วนกลางเข้ากับระบบเครื่องยนต์กลไกต่างๆในตัวรถ และอย่างที่สี่คือ Navigation ระบบแผนที่เพื่อระบุตำแหน่งของรถจากดาวเทียมเมื่อขับเคลื่อนอัตโนมัติ และระบบแผนที่เสมือนจริงที่เก็บรวบรวมข้อมูลในคลังข้อมูลดิจิทัล โดยเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับการวิ่งของรถบนถนน อาทิตำแหน่งไฟจราจร ตำแหน่งทางม้าลาย ป้ายสัญญาณห้ามเลี้ยว ความกว้างของถนน รวมถึงความเร็วสูงสุดที่กฎหมายอนุญาตให้รถวิ่งได้ในถนนแต่ละเส้นเป็นต้นค่ะ โดยรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติจะใช้ระบบแผนที่ซึ่งประมวลผลร่วมกับระบบเซ็นเซอร์ เพื่อเพิ่มความถูกต้องและแม่นยำในการตัดสินใจของรถยนต์ แม้จะยังมีข้อกังขาเรื่องความปลอดภัยและการยอมรับจากผู้ใช้รถใช้ถนน แต่เทคโนโลยีนี้ก็เติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ สอดคล้องกับผลการศึกษาจาก พี ดับเบิลยู ซี ฉบับเดียวกัน ที่คาดการณ์แนวโน้มการขับขี่รถยนต์ในยุโรปไว้ว่า ภายในปี สองพันสามสิบ ระยะทางสะสมของการขับขี่ทั้งหมดจะมาจากยานยนต์ไร้คนขับถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากผู้คนให้การยอมรับมากขึ้น อีกทั้งเทคโนโลยีนี้ยังตอบโจทย์การลดอุบัติเหตุบนท้องถนนที่มีสาเหตุมาจากมนุษย์ เช่นความไม่พร้อมในการขับขี่ ข้อจำกัดของร่างกายในผู้ขับขี่ เช่นผู้สูงวัย คนพิการ หรือสามารถเป็นตัวเลือกในการเดินทางสำหรับคนที่ไม่สามารถขับรถได้ รวมถึงมีความเชื่อว่าการขับเคลื่อนอัตโนมัติ จะช่วยให้รถทุกคันสามารถเคลื่อนตัวได้อย่างเป็นระเบียบ ปฏิบัติตามกฎจราจร ลดระยะเวลาในการเดินทาง จึงลดปัญหาการจราจรติดขัดได้อีกด้วยค่ะ เทคโนโลยีถัดมาคือระบบแทรกแซงผู้ขับ หรือ Driver Override System การทำงานของระบบนี้ตรงตัวกับชื่อของเทคโนโลยีเลยนะคะ นั่นคือการแทรกแซงการขับรถของผู้ขับขี่ เมื่อระบบตรวจพบว่าการขับขี่ณเวลานั้น อาจเสี่ยงต่ออันตรายบนท้องถนนหรือเกิดอุบัติเหตุได้ โดยระบบนี้เป็นระบบที่คล้ายกับระบบยานยนต์ไร้คนขับ แต่จะทำงานโดยอัตโนมัติก็ต่อเมื่อระบบตรวจพบว่าผู้ขับขี่กำลังตัดสินใจผิดพลาด หรือมีแนวโน้มจะเกิดอุบัติเหตุ ระบบจะเข้าไปแทรกแซงการขับขี่ทันที เช่นเมื่อผู้ขับเหยียบคันเร่งด้วยความเร็วสูง จนเซ็นเซอร์ป้องกันการชนตรวจจับเป้าหมายหน้ารถได้ว่ากำลังเข้าใกล้รถอีกคัน ก็จะส่งข้อมูลไปสั่งงานให้ระบบเบรกทำงานทันที แม้ว่าผู้ขับจะกำลังเหยียบคันเร่งอยู่ก็ตาม จึงเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่สร้างความปลอดภัยให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนได้เป็นอย่างดีค่ะ เทคโนโลยีถัดมาคือระบบตรวจวัดสุขภาพของผู้ขับ หรือ Active Health Monitoring System เป็นเทคโนโลยีที่สร้างขึ้นมาเพื่อตรวจสอบสุขภาพของผู้ขับ โดยเป็นการติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับสัญญาณข้อมูลสุขภาพของผู้ขับเข้ากับสายเข็มขัดนิรภัย เบาะที่นั่งหรือพวงมาลัย เพื่อวัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดจังหวะการหายใจหรือตรวจจับความผิดปกติของสัญญาณชีพและร่างกายส่วนอื่นๆ และส่งข้อมูลกลับไปยังศูนย์ข้อมูลหากพบความผิดปกติของร่างกายคนขับ เช่นมีอาการเหนื่อยมากหรือหัวใจวาย ระบบอัตโนมัติก็จะสามารถแจ้งขอความช่วยเหลือไปยังโรงพยาบาลหรือหน่วยกู้ชีพฉุกเฉิน เพื่อเข้าทำการช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที หรือหากทำงานร่วมกับระบบขับขี่แบบไร้คนขับอัตโนมัติ ก็สามารถช่วยนำรถเข้าข้างทางได้อย่างปลอดภัย หรือช่วยพารถไปยังโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดได้อีกด้วย เทคโนโลยีถัดมาคือระบบแสดงผลบนกระจกหน้ารถแบบ Active หรือ Active Window Display หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Head Up Display เทคโนโลยีนี้มาพร้อมกับ Augmented Reality หรือ เอ อาร์ โดยระบบแสดงผลบนกระจกหน้ารถแบบ Active เป็นการแสดงข้อมูลสำคัญสำหรับผู้ขับขี่บนกระจกหน้ารถ แสดงผลแบบโปร่งใส มองเห็นได้จากที่นั่งคนขับเท่านั้น โดยออกแบบให้มองเห็นพอดีกับสายตาขณะขับขี่บนท้องถนนโดยไม่บดบังทัศนวิสัย ประโยชน์ของจอแสดงผลบนกระจกหน้ารถยนต์ ก็เพื่อให้สายตาของผู้ขับขี่อยู่บนท้องถนน ไม่ก้มหรือละสายตาเพื่อมองข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือ หรือจอแสดงผลที่ติดมากับรถ ที่มักเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุบ่อยครั้ง สำหรับข้อมูลที่แสดงก็จะแตกต่างออกไปตามที่บริษัทผู้ผลิตรถยนต์ตั้งค่าไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรวัดความเร็ว รอบเครื่องยนต์ แผนที่นำทาง หรือบางครั้งแสดงเป็นสัญลักษณ์ที่ลอยขึ้นมาเพื่อเตือนเมื่อขับซ้อนทับช่องจราจร หรือแสดงเป็นแถบสีของระยะรถยนต์คันหน้า เตือนจุดบอดหรือทัศนวิสัยในการขับขี่อันเนื่องมาจากสภาพอากาศ ระบบถัดมาคือระบบตัดการทำงานเครื่องยนต์จากระยะไกล หรือ Remote Vehicle Shutdown เป็นระบบที่สามารถสั่งการเพื่อดับเครื่องรถยนต์ หรือปิดการทำงานของรถได้จากระยะไกล โดยมีในรถยนต์ของ จี เอ็ม ในสหรัฐอเมริกา ที่ทำงานผ่านโครงข่ายข้อมูลไร้สาย ร่วมกับดาวเทียม จี พี เอส เพื่อติดตามข้อมูลของรถยนต์ หากพบว่ารถเกิดอุบัติเหตุก็จะสามารถจัดส่งทีมเข้าช่วยเหลือได้ หรือหากมีการโจรกรรมก็สามารถสั่งการชะลอเครื่องยนต์คันนั้นๆได้ทันที เพื่อป้องกันการหลบหนี ช่วยลดอุบัติเหตุจากการไล่ล่าด้วยความเร็วสูง และติดตามคดีโจรกรรมรถยนต์ได้อีกด้วยค่ะ เทคโนโลยีถัดมาคือระบบเข้าถึงรถยนต์ด้วยเทคโนโลยีชีวภาพ หรือ Biometric Vehicle Access เป็นระบบที่เข้าถึงรถยนต์ได้ด้วยข้อมูลจำเพาะทางชีวภาพ หรือการยืนยันอัตลักษณ์ของเจ้าของรถยนต์หรือผู้ใช้งานที่ได้มีการตั้งค่าไว้ โดยผ่านการสแกนลายนิ้วมือ การสแกนรูม่านตา การจดจำใบหน้า หรือการจดจำเสียงของเจ้าของรถหรือของผู้ใช้งาน เมื่อเจ้าของข้อมูลปลดล็อกรถด้วยการสแกนลายนิ้วมือที่ประตูรถ ระบบในรถไม่ว่าจะเป็นการปรับเบาะที่นั่ง การตั้งค่าพวงมาลัย กระจกมองหลังก็จะปรับอัตโนมัติตามเจ้าของข้อมูลทันทีค่ะ จากรายงานของ Industry Arc ประเมินว่าตลาดทั่วโลกสำหรับการเข้าถึงยานพาหนะ ด้วยระบบเทคโนโลยีชีวภาพ ด้วยการนำม่านตา ลายนิ้วมือและเสียงมาใช้กับรถยนต์นั้น คาดว่าจะสูงถึง หนึ่งจุดห้าหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบห้า โดยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ มีอัตราการเติบโตเฉลี่ยที่ สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ เส้นทางของเทคโนโลยีและนวัตกรรมของอุตสาหกรรมยานยนต์นั้นถูกคิดค้นโดยมีศูนย์กลาง คือเพื่อผู้ใช้รถและผู้ร่วมสัญจรบนท้องถนนมาโดยตลอด หากแต่วันนี้โลกได้มีบทบาทสำคัญ ให้คนได้คิดค้นเทคโนโลยี เพื่อยานยนต์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น จากนี้ไปเราคงได้เห็นเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆอีกมากมาย ซึ่งไม่เพียงตอบโจทย์เรื่องการคมนาคม การขนส่ง ความปลอดภัย หรือเพื่อเป็นหมุดหมายให้กับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นไปเพื่อความยั่งยืนของโลก ให้เป็นบทพิสูจน์ว่า เส้นทางของยานยนต์สมัยใหม่ ไปได้ไกลกว่าแค่การเดินทาง
พบกับ Tech by True Digital Podcast UnleashPossibilitiesTogether ได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะ